คุณเชื่อเรื่องเวทมนตร์ของธรรมชาติไหมครับ ณ ที่แห่งหนึ่ง เมื่อลมหนาวมาเยือน ผืนน้ำจืดขนาดใหญ่กว่าสองหมื่นไร่จะถูกเนรมิตให้กลายเป็นพรมสีชมพูผืนยักษ์ ที่นี่ ทะเลบัวแดง บึงหนองหาน อำเภอกุมภวาปี เพชรเม็ดงามแห่งอุดรธานี ที่ธรรมชาติรังสรรค์ไว้ให้เราเพียงปีละหนึ่งครั้ง ความงดงามที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ดอกไม้ แต่คือความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ เป็นบ้านของนกนานาชนิด และเป็นอู่ข้าว อู่น้ำ ที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตผู้คนรอบบึงมายาวนาน ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือการพาตัวเองตื่นเช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้แสงแดดอุ่นๆยามเจ็ดโมงเช้าโอบกอดเราไว้ ท่ามกลางความเงียบสงบที่หาไม่ได้ในเมืองใหญ่ บางครั้งการเดินทางก็ไม่ได้มีจุดหมายแค่ปลายทาง แต่คือการได้มาเห็นโลกในมุมที่สวยมากกว่าเดิม หนาวนี้ลองมาเติมเต็มสีชมพูให้หัวใจที่ทะเลบัวแดง จังหวัดอุดรธานีกันนะครับ สวัสดีครับ